เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม ไอ้สิง Everything Jingle Bell เราอยู่ที่เกมคู่รัก ประเด็นคืออะไรรู้ปะ จากรอบที่แล้ว ที่เราไปจัดเกมกำนันมา ผมจะมาหวดมันคุณผู้ชมงบ เก้าพัน ไป สี่สิบห้า กับเกมคู่รัก คำเตือนครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามว่าเล่นตามนะ ไปแบบไวๆ ฟรีเกมเกมนี้เข้าง่ายนะ แต่มันจะจ่ายยากนิดนึง หืม เหลืออยู่เจ็ดพัน เงียบ เงียบมาก อืมนึกว่าเข้าแล้ว อุ้ย มาว่ะ โคตรเฟี้ยว มาโคตรเร็ว มาโคตรไว แตกเลย จะได้จบ จะได้เพน ขอบนล่าง scatter จะเพิ่มรอบหมุนให้นะ ถ้าไม่จ่ายบนข้างล่าง มันจะไม่คูณแปดคุณผู้ชม อันนี้คูณแปดอยู่แต่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่สามร้อยบ้า ตัวเลขมันบักนิดนึงว่ะ ผมว่า เจ็ดสิบ ก็ผมคิดว่ามันทำไมมันได้สองสตางค์ศูนย์สตางค์ สี่บาท อันนี้น่าได้แบบ นี่ดอกนี้หนักข้อคุณผู้ชม เท่าไหร่ บิ๊กว่ะ มัวดอกนี้ห้าพันหก วัส เออ เต็มข้อแน่ดอกนี้คุณผู้ชม น่าจะหนักกว่ารอบมือตะกี้เข้าไปหกพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองหมุนที่เหลือ ผมไม่ต่อนะ ผมบอกแล้วถ้าเกมนี้จ่ายบนล่าง ผมบอกเลยบันเทิงแน่แม่จ๋า เออ จ่ายอยู่สองรอบคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปด เอ้ยเก้าสิบแปด อ่ะห้าหมุนที่เหลือ อีกทีนึง อีกทีนึง เข้าไหม เข้าอีกรอบไหมอืม เกือบเข้าว่ะ โอเค มาต่อยอดได้อีกหมื่นหนึ่งคุณผู้ชม เอาเรื่องจัดๆนะ อ่ะ ผมพอแล้วคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ด้วยนะ กด subscribe กดแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า